ยินดีต้อนรับเข้าสู่LisaWayครับผมก็สวัสดียามเย็นกับทุกๆคนเลยนะฮะวันนี้แอดก็มีเรื่องมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังเหมือนกับทุกๆวันนั่นเองนะครับผม แอดกิ๊ฟเป็นอะไรเอ่ยถึงกับสำลัก
อยากจะรับเชิญใน
อ๋ออยากรับเชิญอยากมามีบทเนาะช่วงนี้มีบทบ่อยหลายคลิปและ
ลิซาเว
เอ๊ยยังไงนะอยากมีบทอ่ะมาว่ากันต่อดีกว่าอ๋อเดี๋ยวก่อนไปต่อเดี๋ยวฝากก่อนอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe ช่องอ่ะพี่นิวนะครับ
โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่ะกดครั้งเดียวพอ
เฮ้ย
อ่ะกดครั้งเดียวพอ
ไม่น่าเชื่อวันนี้ไม่แกล้งเหรอ
ไม่แกล้งไม่แกล้งอ่ะมาว่ากันต่อนะครับต้องบอกว่าหลังจากที่มีข่าวการปรากฏตัวของน้องเนาะก็ขึ้นเครื่องบินนะฮะบินไปบินมาฟิบฟับฟิบฟับตามสไตล์นินจาลิสนะฮะก็โอ้โหติดเทรนด์ทวิตเตอร์ครับเป็นที่พูดถึงกันมากมายเลยสื่อน้อยสื่อใหญ่สื่อเล็กสื่อใหญ่สื่อจิ๋วสื่อใหญ่ยังไม่หยุดอีก
โอเคโอเค แอดบอยจะมาพูดว่าสื่อน้อยไม่ได้นะ
สื่อมาก
สื่อมากันทั้งประเทศทั้งโลกเลยนะ
เรียกได้ว่าที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกในทวิตเตอร์เนี่ยมากันทุกสื่อนะฮะแต่ว่าอีกหนึ่งที่นะครับที่อยากพาจะไปสอดส่องดูแลกันหน่อยเนี่ย
มาหมด เออ อืม
ไม่ใช่แค่เพียงแต่บนทวิตเตอร์เท่านั้นนะครับที่มีการพูดถึงน้องเยอะขนาดนี้ก็อยากจะพูดถึงอีกหนึ่งที่นะครับก็คือเว่ยบอนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเว่ยบอเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะฮะบนจีนเนาะ
ใช่
ซึ่งมีผู้คนเนี่ยใช้บริการเยอะแยะมากมายนะฮะอันนี้เฉพาะคนจีนนะครับทีนี้ไอ้บนเว่ยบอเนี่ยเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการติดเทรนด์เหมือนกับ Twitter เนาะแต่ว่าเทรนด์ของเว่ยป๋อเนี่ยมันจะต่างจาก Twitter นิดนึงเพราะว่าเทรนด์ของเว่ยป๋อจริงๆแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างมาไวและไปไวเพราะเนื่องจากประชากรชาวจีนเขาเยอะมากแล้วมันชอบมีมีมหรือชอบมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่จะเห็นการค้างฟ้าติดเทรนด์แบบวัน2วันอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีให้เห็นกันแบบบ่อยๆถ้าไม่ใช่คนที่ดังจริงๆหรือว่าได้รับความสนใจจริงๆนะฮะซึ่งจะบอกว่าลิซ่าเนี่ยได้รับความสนใจเยอะมากๆเยอะถึงขั้นที่ตั้งแต่มีเรื่องปรากฏตัวของน้องเกิดขึ้นเนี่ยก็คือติดเทรนด์ลากยาวบนเว่ยบอไปเลยกว่า2วันเนอะซึ่งเช็ควันนี้ล่าสุดนะก็มีล่วงติดอันดับนิดหน่อยเพราะว่ามันก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องราวเนี่ยมันพัดพาเข้ามาเยอะจริงๆนะฮะแต่ก็ยังติดอยู่ใน top 5 ไม่หายไปไหนลองเข้าไปส่องกันได้ในเว่ยบอนะก็จะบอกว่ากระแสในจีนของน้องนะครับคือยังแรงเหมือนเดิมนะไม่ต้องไปพูดถึงก่อนหน้านี้ที่มีกระแสลบเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
Crazy Horse หรืออะไรเลยเพราะไม่ว่าจะมีกระแสลบหรือแอนตี้เนี่ยพยายามจะก่อวอร์ดก็ยังไม่สามารถทำอะไรน้องได้นะครับเพราะฉะนั้นการติดเทรนด์ของน้องเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเรื่องยาวๆไปแบบนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือว่าเว่ยบอเนี่ยบนสื่อแพลตฟอร์มสำคัญสำคัญที่มีส่วนผลักดันน้องเนี่ยน้องยังคงเป็น king เป็น queen อยู่บนนั้นนะฮะไม่ต้องห่วงเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปพบกับแขกรับเชิญของเราหน่อยดีกว่าวันนี้นะฮะอ่ะอินี่จ้าขอเสียงแขกรับเชิญหน่อยจ้า
โอ้โห
ก็เป็นแขกรับเชิญไม่ใช่เหรอ
แขกรับเชิญ ก็เรียกอีนี่จ๋า
เอ้าไม่มันเป็นภาษาอินเดีย
อ๋อ
ไม่ใช่คำหยาบคายมันเป็นภาษาอินเดีย
อ๋อ อ๋อตลกอินิจาอินิจาอย่างงี้
ใช่แล้วอ่ะเชิญอีนี่หน่อยจ้า
เออ โอ้โห พูดอย่างนี้กลับเพจดีกว่า โอ้มีน้องน้องก็แรงขึ้นทุกวันทุกคนคะวันนี้แอดก็จะมาเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ยังมีภาพของน้องที่สนามบินอินชอนนะ
อินชอน
อ อกมาเรื่อยๆนะคะบอกว่าเอ้ยเห็นความน่ารักของน้องเนาะ
สดใสสุดๆลุกที่สนามอินชอนบอกเลย
สดใสแล้วก็แบบเล่นกับใครเข้าไปทั่ว
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
จนหลายคนเขาก็โอ้โหตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่ายิ่งอยู่ยิ่งลึกลึกลึกแบบขึ้นไม่ไหว
อืม
จริงๆ
아, 빨리 걸어. 난 찍잖아.
ล่าสุดค่ะเขาก็มีคลิปออกมาคลิปหนึ่งขอขอบคุณเจ้าของภาพทุกคลิปในทวิตหรือว่า X เลยนะที่ทำให้เราได้แบบเหมือนอยู่ใกล้ชิดน้องตลอดเวลาก็คือน้องลิสเนี่ยก็เดินอยู่กับพี่เมเนใช่ไหม
อ่า
แล้วน้องก็บอกว่าเฮ้ยเราเดินเร็วขึ้นกันเถอะเพราะว่าเนี่ยมีคนถ่ายคลิปหนูอยู่
โอ้โห
น้องก็เล่นไงน้องก็เล่น
อ่า
เสร็จแฟนคลับก็บอกว่าโอ้ลิซ่าเดินช้าลงหน่อยได้ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
และสิ่งที่น้องทำคืออะไรรู้ไหม
ทำอะไรเอ่ย
เดินถอยหลังเป็น moonwalk เลย
อันนะ
ฮันนะมีลีลาและที่สำคัญก็คือเดินช้าลงและถอยหลังให้ถ่ายอ่ะ
นี่แหละนะถึงทำให้ทุกคนเขาหลงรักขนาดนี้เนาะคือแบบ
เออ
โอ้โหเขาเต็มที่กับแฟนคลับจริงๆนะคือจะบอกว่ามันพูดยากในแอดกิฟบางทีบางคนที่เขาระดับโลกเนี่ยเขาออกแบบว่าช่องทางไม่เจอผู้คนแล้วหายแวบไปเลยนะแต่น้องเนี่ยดูดิ
ใช่
moonwalk ให้ดูก็แล้วอ่ะโอ้โห
วันนี้แล้วก็แบบมีภาพเดินคุยกันนะคะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจนหลายคนบอกว่าโอ้โหน่าอิจฉาคนที่ไปรับไปส่งตรงนั้นเพราะว่าใกล้ชิดมากแล้วก็คุยกันสารพัดสารเพเหมือนเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่
เออ เราอิจฉาตั้งแต่
ชาติปางก่อนเลย
ไอ้ part ที่เป็นกอดหมูแล้วอันนั้นเนี่ยอื้อหื
เออโอ้โห
อ
นี่ หมันเขี้ยวอิจฉา
อ่ะ ไปดีกว่าคลิปนี้ไปด้วยแรงอิจฉา
เนาะ ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีภาพความน่ารักเป็นกันเองของน้องออกมาอีกเรื่อยๆนะ
ใช่
คือต้องบอกว่าดังระดับควีนแล้วแต่ทำตัวน่ารักปุ๊กปิ๊กเหมือนเพื่อนซีกันเลยอย่างนี้นะจ๊ะวันนี้ไปดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม